ก็สวัสดีครับ วันนี้อากาศเช้าๆแบบนี้ผมจะพามาดู ไร่ของผมเอง เป็นไงครับบรรยากาศรอบๆ ครับนี่ก็จะเป็นไร่ข้าว ผมก็จะมาบอกเทคนิคอีกแบบนึงนะครับ คือการปลูกผักหวาน แบบไม่ใช้สแลนคุมนะครับ ผมก็จะปลูกแบบนี้นะครับ ปลูกตามไร่ข้าวเลยครับ ที่ปลูกตอน ข้าวกำลังขึ้นครับเป็นแถว ปักหลักไว้แล้วก็ นำเม็ดมาหยอดนี่ครับ ไม่ต้องใช้สแลนเลยครับ ต้นข้าวนี้มุงให้อย่างดีเลยครับ ครับ กำลังขึ้นสวยเลยครับ พามาดูต้นต่อไปครับ ใครอยากใช้วิธีนี้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ นะครับ นี่ก็กำลังงอกขึ้นมา ปลูกใน ไร่ข้าว มีต้นข้าวพรางแสงให้ ก็จะ ปลูกผักหวานก็จะนะครับเสียบหลักไว้หมดเลย นะครับ นี่ก็ กำลังแตกขึ้นมา ก็เป็นต้นตะขบนะครับ ปลูกไว้ พร้อมกับผักหวานเลยครับ <coughs> นี่ก็ ต้นตะขบเล็ก นี่ก็จะเป็น ต้นแค นี่ก็จะเป็น ผักหวาน ที่นำมาเสียบไว้ นี่ครับ นี่ผมเอา เม็ดลำไยมาเสียบไว้ครับนี่ก็ผักหวานที่แตกขึ้นมาจากเม็ด ส่วนนี้ก็ ใช้ ปลูกข้าวครับ ต้นข้าวก็จะช่วยพรางแสงดีมากเลยครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับ สวยๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวนผักหวานเล็กๆครับ ลองผิดลองถูกมากันครับ ก็ ใช้ทั้ง เมล็ดทั้งสั่ง แบบต้นมาเสียบครับ พี่เลี้ยงก็จะใช้ หลายแบบเลยครับ แบบนี้ก็จะใช้ผมใช้ต้นน้อยนาครับ น้อยนาเป็นพี่เลี้ยง มีทั้งน้อยนา มีทั้งตะขบ มีทั้งลำไย มีทั้งต้นแคครับ ใส่ไป อะไรที่คิดว่าเป็นพี่เลี้ยงผมใส่ไปหมดเลยครับ อันนี้ก็ น้ำขังครับแต่ก็ รอดอยู่ครับกำลังแตกยอด เม็ดฝังลึกครับ จะ ช่วยสักหน่อย ขึ้นมาแล้ว ต้นข้าวสูงนะครับ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ ใช้น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยงครับ ดูครับ แตกจากเมล็ดนะครับเนี่ย อยู่ในป่าข้าวอย่างสวยเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นน้อยหน่า กำลังโผล่ กำลังจะสลัดเม็ดออกนะครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ก็น้อยหน่าครับ งอกเหมือนกัน ต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็สูงแล้วครับ อยู่กับน้อยหน่าครับ ต้นข้าวก็ครึ่งเอวแล้วครับ นะครับ ต้นนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพาชมเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ